ที่บอกว่าจะภูมิใจที่สุดก็คือกลับมาใส่กางเกงเอว 30 ได้เหมือนเดิมแล้ว สวัสดีครับ ศักดา ชัยวิวัฒน์นะครับผม เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนที่ทำอาหาร แล้วก็มันก็ต้องมีความสุข แล้วก็มีความสนุกกับการกิน คือต้องชิมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตัวบล็อกเนี่ยคือเป็นส่วนที่ช่วยทำให้ง่ายๆว่าเราสามารถลดน้ำหนักได้โดยที่เราไม่ต้องควบคุมอาหาร ซึ่งอันนี้คือข้อดี คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำอาหารชิมอาหารได้ทุกอย่างตามปกติทานได้ทุกอย่างตามปกติ แต่โดยที่ไม่ต้องอดอาหารแต่น้ำหนักก็ยังสามารถลงได้ ตัว VitalCare ตัว Burn เนี่ยเมื่อทานไปแล้วปุ๊บเนี่ยกินก่อนนอนเนี่ยก็ทำให้หลับง่ายขึ้น พอเราหลับง่ายขึ้นเช้ามาเราก็เลย fresh แต่ที่สำคัญคือตัว Burn เนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายกระชับขึ้นก่อน ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาน้ำหนักเราลดไป 5-6 กิโลในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยกลายไปว่ามันไม่ได้แบบ กล้ามเนื้อย้วยหรืออะไรเลย แต่ว่ามันกลับ firm ขึ้น ในส่วนของคนที่มีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักโดยเฉพาะคนที่อายุมากแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือขอแนะนำเลย ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้อยากชวนให้ลอง VitalCare นะฮะแต่ผมอยากให้ทุกคนมาลดด้วย VitalCare ได้เลย อันนี้การันตีครับ